بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันต่อนะฮะมาเรียนรู้กันต่อนะครับกับการทำความเข้าใจในเรื่องของอิสลามในการเรียนรู้อิสลามกับความโดดเด่นของประชาชาตินี้นะฮะที่เราได้พูดคุยกันมาในครั้งก่อนว่าเวลาที่เราพูดถึงประชาชาติเนี่ยหมายถึงประชาชาติแห่งการดะวะห์หมายความมนุษย์ทุกคนคือประชาชาติของอิสลาม เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับหน้าที่ในการดะวะห์ในการเผยแพร่ให้กับมนุษยชาติทั้งหมดเลย แล้วก็ต่อมาอีกความหมายหนึ่งก็คือประชาชาติอุมมะตุนอิญาบะห์ประชาชาติแห่งการตอบรับนะ เพราะนั้นทุกคนที่มีการตอบรับในศาสนาอิสลามเขาคือคนที่ยืนอยู่บน หลักพื้นฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาแล้วเวลาที่เป็นอุมมะตุนอิญาบะห์ประชาชาติแห่งการตอบรับการดะวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สองสิ่งที่จะทำการปฏิบัติในอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความประเสริฐของประชาชาตินี้ก็คือ หนึ่งการปรับปรุงตัวเอง นะคือการแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นสองการพยายามในการปรับปรุงสังคมคือการปรับปรุงคนอื่นนะการตักเตือนกันการนะซีฮะห์กัน นะครับ ต่อมาวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของความโดดเด่นของประชาชาติของอิสลามนี้จากอายะห์กุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้นะว่า วะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะฏอ ลิตะกูนูชุฮะดาอะลันนาซิวะยะกูนัรรอซูลุอะลัยกุมชะฮีดา และดังกล่าวนี้แหละเราได้ให้พวกเจ้าเนี่ยเป็นประชาชาติที่ยืนอยู่ บนทางสายกลาง ลิตะกูนูชุฮะดาอะลันนาสเพื่อพวกเจ้าทั้งหลายจะได้เป็นสักขีพยานให้กับมวลมนุษย์วะยะกูนัรรอซูลุอะลัยกุมชะฮีดาและเพื่อรอซูลนั้นเนี่ยจะเป็นพยาน ให้กับพวกเจ้าด้วยนะดูความประเสริฐที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราในอายะนี้นะไปทีละวรรคนะครับอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะกะซาลิกะญะอัลนากุม และดังกล่าวนี้เนี่ยเราได้ทำให้พวกเจ้า นะครับว่าให้เราได้รู้ว่านี่คือความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา นะอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้กับเราว่า ญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะฏอ ให้เราได้เป็นประชาชาติที่ยืนอยู่บนทางสายกลางทางสายกลางตรงนี้หมายถึงขยารอนวะอุดูลันเป็นทางที่ดีที่สุดและเป็นทางที่ยุติธรรมเที่ยงธรรมที่สุดไม่มีการสุดโต่งแล้วก็ไม่มีการ บกพร่องนะไม่มีการ ทำในสิ่งที่เกินขอบเขตแล้วก็ไม่ได้มีการทำในสิ่งที่มันมีความบกพร่องไปและนี่คือ ความโดดเด่นของประชาชาตินี้ นะครับ จนกระทั่งว่าเวลาที่เราได้มองไปยังทางนำของอิสลามมองไปยังสิ่งที่อิสลามได้ให้กับเรานะเราจะพบว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาที่มีแต่ความ เที่ยงธรรมมีแต่การเดินอยู่บนเส้นทางที่คือเส้นทางสายกลางหมายความว่าเส้นทางที่มีความเรียบง่ายเส้นทางที่เวลาเราเห็นนะสองฟากนะซ้ายกับขวาและทางสายกลางเนี่ยทางสายกลางจะเป็นทางที่เดินด้วยความเรียบง่ายแล้วก็จะสูงส่งอยู่เรื่อยๆนะส่วนทางสองข้างเนี่ยที่มันเอียงลงไปเนี่ยมันก็จะเอียงลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอิสลามคือศาสนาที่ให้เราได้มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการเป็นประชาชาติที่มีความ เที่ยงธรรมนะฮะ ใน ตัวอย่างนะครับการที่อิสลามเป็นศาสนาที่มีความเที่ยงธรรมเนี่ย มีตัวอย่างอยู่ เยอะแยะ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของอีมานในเรื่องของการอิบาดะห์ในเรื่องของการปฏิบัตินะมีตัวอย่างมากมายยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของประชาชาตินี้เนี่ย ตัวอย่างในเรื่องของท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม นะท่านนบีอีซาเนี่ยหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ เยซู นะ พวกยะฮูด นะครับพวกยะฮูด จะ มีความ แข็งกร้าวกับท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลาม นะแล้วก็พวกนี้บอกว่าท่านนบีอีซาเนี่ยเป็นลูก ซินา นะนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกนะเราคุ้มครองจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราพ้นจากสิ่งนี้แล้วก็บรรดา พวกนอซอรอจะบอกว่านบีอีซาเนี่ยเป็นลูกของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นอะไรฮะเป็นสิ่งที่เกินขอบเขตและเป็นสิ่งที่ บกพร่องลงไปการที่พวกยะฮูดได้บอกว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าท่านนบีอีซาเนี่ยเป็นลูกซินาเป็นการลดคุณค่าของท่านนบีอีซาอย่างมากแล้วการที่นอซอรอได้บอกว่าท่านนบีอีซาเป็นบุตรของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการยกท่านนบีอีซาจนกระทั่งจนเกินเหตุแต่ว่ามุสลิม นะ อิสลามเราที่เดินอยู่บนทางสายกลางไม่สุดโต่งแล้วก็ไม่ลดเกียรติดังที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้หรือว่าทางที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอีซาอับดุลลอฮ์วะรอซูลุฮ์วะกะลิมะตุฮูอัลกอฮาอิลามารยัมวะรูฮุมมิน ท่านนบีอีซาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ แล้วก็เป็นรอซูลของอัลลอฮ์ แล้วก็เป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับพระนางมารยัมนะครับว่าเป็นกะลิมะของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้พระนางมารยัมได้ตั้งครรภ์ นะวะรูฮุนมินแล้วก็เป็นวิญญาณที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้เป็นผู้ที่เป่าวิญญาณมา นี่คืออะกีดะห์ของ อะห์ลุลอิสลามอะกีดะห์ของมุสลิมที่มีความเที่ยงธรรมยืนอยู่บนทางสายกลางที่ถูกต้องระหว่างการสุดโต่งแล้วก็ระหว่างการที่มีการตกต่ำลงไป และความเที่ยงธรรมนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับประชาชาตินี้เนี่ยก็คือการที่นะเราเป็นสักขีพยานให้กับมวลมนุษยชาติดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะกะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตันวะซะตันลิตะกูนูชุฮะดาอะอะลันนาส เพื่อพวกเจ้าทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานให้กับมวลมนุษย์นี่คือ เกียรติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาทั้งหลายเนี่ยเป็นสักขีพยานให้กับมวลมนุษย์ได้มีตัวบทหลักฐานเยอะแยะมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะและที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะดังที่นบีได้บอกว่ายะจีอุนนบียอมัลกิยามะฮ์ มะอะฮุรรจุล วะยะจีอุนนบีวะมะอะฮุรรจุลาน ท่านนบีได้กล่าวว่ามีนบีนะได้มาในวันกิยามะห์เนี่ยและเขามีคนตามเพียงแค่คนเดียว วะยะจีอุนนบีวะมะอะฮุรรจุลานแล้วก็มีนบีที่มาในวันกิยามะห์เนี่ยมีคนตามอยู่สองคน วะยะจีอุนนบีวะมะอะฮูอักษรมินซาลิก แล้วก็มีนบีบางคนที่มีคนตามมากกว่า สองคนนะฟะยุกาลุละฮูฮัลบัลลักตะกอมักแล้วก็มีเสียงถามเขาว่าถามนบีท่านนั้นเนี่ยนะว่าเจ้าได้ทำการเผยแพร่ให้กับกลุ่มชนของเจ้าหรือยังฟะยะกูลุนะอัม ท่านนบีก็บอกว่านะอัมทำการเผยแพร่แล้วฟะยุดะอูนะ ฟะยุกอลฮัลบัลลักกุมแล้วก็บรรดาประชาชาติของนบีท่านนั้นเนี่ยก็ถูกเรียกมาแล้วก็ถูกถามว่านบีของเจ้าเนี่ยได้ทำการเผยแพร่กับพวกเจ้าแล้วหรือยังประชาชาตินั้นก็บอกว่าลาบอกว่าไม่ได้ทำการเผยแพร่ฟะยุกอล มันยัชฮะดุลัก ก็เลยมีเสียง บอกมาว่าแล้วใครจะเป็นพยานให้กับเจ้า หมายความว่าใครเป็นพยานให้กับนบีท่านนั้นเนี่ยที่นบีบอกว่าทำการเผยแพร่แล้วแต่ว่าประชาชาติของเขาบอกว่าไม่ได้เผยแพร่ฟะยะกูลอุมมะตุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังมีเสียงบอกว่า ผู้ที่เป็นพยานให้ก็คือประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะตุดาอุมมะตุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกเรียกมาฟะยุกอลฮัลบัลลักฮาดา แล้วก็จึงมาถามประชาชาตินี้ว่านบีท่านนี้ทำการเผยแพร่หรือยัง ฟะยะกูลูนะนะอัมพวกเราประชาชาติของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าใช่ได้ทำการเผยแพร่แล้วฟะยุกอลูวะมาอิลมุกุมบิซาลิก แล้วก็มีการถามประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าแล้วพวกเจ้ารู้ได้ยังไง นะฟะยะกูลูนประชาชาตินี้เนี่ยประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าอัคบารนานบียุนาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนัรรุซุลกอดบัลละกูฟะซัดดะกนาฮู พวกเราในประชาชาตินี้เนี่ยก็ตอบไปว่าหลังจากที่ได้มีเสียงถามมาว่าพวกเจ้ารู้ได้ยังไงว่านบีท่านนั้นเนี่ยได้ทำการเผยแพร่แล้วพวกเราก็ตอบว่านบีของเราเนี่ยได้บอกกับเราว่าอันนัรรุซุลกอดบัลละกูฟะศดักนา ว่าบรรดารอซูลเนี่ยเขาได้ทำการเผยแพร่กันแล้วแล้วเราก็เชื่อนบีของเราที่นบีของเราได้บอก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่มาอธิบายอายะนี้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นสักขีพยาน นะเป็นสักขีพยานให้กับมวลมนุษย์ทั้งหลาย ว่านบีของเขาเนี่ยได้ทำการเผยแพร่แล้วนะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะทำการตอบรับนะเหมือนดัง ในกฎเกณฑ์ที่เป็นที่รู้กันว่ามินัลลอฮิรริซาละห์วะอะลัรรอซูลิลบะลากวะอะลัยนะตัสลีมมินัลลอฮิรริซาละห์ สารเนี่ยมาจากอัลลอฮ์หรือว่าคัมภีร์เนี่ยมาจากอัลลอฮ์วะอะลัรรอซูลิลบะลากหน้าที่ของรอซูลคือการทำการเผยแพร่วะอะลัยนะตัสลีมและสำหรับพวกเราเนี่ยหน้าที่ของพวกเราก็คือ การยอมจำนนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของประชาชาตินี้เนี่ยคือ การตอบรับ นะเป็นประชาชาติแห่งการตอบรับแห่งการเชื่อการยอมจำนนกับรอซูล นะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะซึ่งตรงกันข้ามกับบรรดาประชาชาติก่อนๆนะที่ได้มีการถกเถียงกับบรรดานบีของพวกเขามีการปฏิเสธบรรดานบีของพวกเขานะ เพราะฉะนั้น วะซะตัลลิตะกูนูชุฮะดา เราคือประชาชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นประชาชาติที่ยืนอยู่บนทางสายกลางแล้วก็ให้เราเป็นประชาชาติที่ เป็นสักขีพยานให้กับบรรดาประชาชาติอื่นด้วยกับการที่นบีของเราเนี่ยได้บอกกับเราว่าบรรดานบีก่อนหน้านี้เนี่ยเขาได้ทำการเผยแพร่กันแล้วนะ ยังได้มีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอินนัลละอานีนะ ลายะกูนูนะชุฮะดาวะลาชุฟะอะยอมัลกิยามะห์ คนที่เป็นคนที่ ชอบด่าทอนะครับพวกเขาจะไม่ได้เป็นสักขีพยานแล้วก็จะไม่ได้เป็นผู้ที่ให้การชะฟาให้การช่วยเหลือในวันกิยามะห์ เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เราได้รู้ว่าในการดำเนินชีวิตของเราในโลกนี้เนี่ยอิสลามเราส่งเสริมในเรื่องของการที่เราจะต้องไม่ทำการสาปแช่งใครไม่ทำการตำหนิใครไม่ทำการ พูดถึง ข้อตำหนิของใคร นะ การตำหนิเนี่ย นะก็คือการที่เรากล่าวถึงสิ่งไม่ดีของคนอื่นการที่เราไปติดตามว่าคนอื่นเนี่ยทำสิ่งไม่ดียังไงส่วนการสาปแช่งเนี่ยคือการเราทำการดุอาสาปแช่งคนอื่นนะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนกับเรานะครับว่าคนที่ชอบทำการสาปแช่งคนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ใช่เป็นคนที่ไปเป็นสักขีพยาน ในวันกิยามะห์ และหนึ่งในความโดดเด่นของประชาชาตินี้เนี่ยคือประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็คือประชาชาตินี้เนี่ย จะได้เป็นชาวสวรรค์มากที่สุด นี่คือหนึ่งในเนียมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานะให้กับประชาชาติท่านมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีใน บันทึกในซอฮีฮัยน์ซอฮีฮ์บุคอรีและซอฮีฮ์มุสลิมนะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะ อะตัรฎอนะ อันตะกูนูรุบุอะอะฮลิลญันนะห์ ท่านนบีได้ถามกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้พอใจไหมว่าในการที่พวกเจ้าทั้งหลายจะได้เป็น1/4ของชาวสวรรค์ หมายความว่าชาวสวรรค์ทั้งหมดเนี่ยประชาชาตินี้เนี่ยเป็น1/4ของชาวสวรรค์ บรรดาซอฮาบะห์บอกว่านะอัมบอกว่าเราชอบสิเพราะ1/4ดูเหมือนว่า จะเยอะแล้วถ้าเทียบตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยมีประชาชาติเยอะแยะมากมายแต่เราจะเป็น1/4ของประชาชาติแล้วท่านนบีก็กล่าวต่อไปว่าอาตัรฎอนะอันตะกูนูซุลุสอะฮลิลญันนะห์แล้วพวกเจ้าทั้งหลายได้ พอใจไหมในการที่พวกเจ้าจะได้เป็น1/3ของชาวสวรรค์ ฟะกุลนานะอัม เราก็บอกว่านะอัม บอกว่าใช่สิเรามีความพึงพอใจในการที่จะเป็น1/3ของชาวสวรรค์กอลท่านนบีเลยบอกว่าวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิอินนีละอัรจูอันตะกูนูนิศฟะอะฮลิลญันนะห์อัลลอฮุอักบัร ท่านนบีได้บอกว่าขอสาบานต่อผู้ที่ชีวิตของฉันเนี่ยอยู่ในน้ำมือของพระองค์คือขอสาบานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยว่าฉันเนี่ยหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะเป็น ครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์ ท่านนบีว่าอินนีละอัรจู ฉันมีความหวัง นะ และการมีความหวังของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะ คือการหวังในสิ่งที่ มีหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่ท่านนบี ได้มีความหวังนะอินนีละอัรจูอันตะกูนูนิศฟะอะฮลิลญันนะห์ฉันเนี่ยหวังว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะเป็น ชาวสวรรค์ครึ่งนึงเลย นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ นะอะฮลุลญันนะห์ ในการที่เราจะได้เป็นชาวสวรรค์ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงชาวสวรรค์ว่าอะฮลุลญันนะห์อิชรูนวะมิอะฮ์ศอฟ มินฮุมซะมานูนะมินฮาซิลอุมมะห์ ท่านนบีได้บอกว่าชาวสวรรค์นั้นเนี่ยมีอยู่120แถว มินฮุมซะมานูนมินฮาซิลอุมมะห์แล้วจะมี80แถวที่มาจากประชาชาตินี้พี่น้อง120แถวแต่80แถวมาจาก ประชาชาตินี้บ่งบอกให้รู้ว่าเราคือชาวสวรรค์ที่มีมากกว่าครึ่งด้วยซ้ำไปหรือว่าอาจจะเรียกได้ว่า เศษ2/3มาจากประชาชาตินี้นะท่านอิหม่ามนะวะวีเนี่ยเวลาที่ได้มีการกล่าวถึงหะดีษบทนี้เนี่ย นะ ท่านอิหม่ามนะวะวีได้บอกว่าหะดีษเป็นหะดีษ ที่ซอฮีฮ์ นะ เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความหวัง นะหวังว่าจะได้เป็นครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกให้เราได้รู้ว่าประชาชาตินี้เนี่ยจะมีเศษ2/3ของชาวสวรรค์ทั้งหมดเลย นะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานะในการที่เราได้เป็นประชาชาตินี้ประชาชาติที่มีความประเสริฐที่สุด ในการที่เราเป็นประชาชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเป็นประชาชาติที่ ยืนอยู่บนทางสายกลางเป็นประชาชาติที่มีความประเสริฐที่สุดแล้วก็เป็นประชาชาติที่ มีจำนวนมากที่สุด ในชาวสวรรค์จนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะว่าพวกเราจะมีถึง ครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์คือท่านนบีมีความหวังว่าเราจะเป็นครึ่งหนึ่งของชาวสวรรค์แล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวอีกว่าในสวงสวรรค์นั้นเนี่ยมีอยู่120แถว แล้ว80แถวเนี่ยเป็นประชาชาตินี้คือเป็นพวกเรานั่นแหละนะเป็นประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความโปรดปรานกับประชาชาตินี้อย่างเยอะแยะมากมาย ในสิ่งที่พระองค์ให้เรามีเหนือประชาชาติก่อนๆด้วยกับการที่เราได้ยืนอยู่บนหลักของอิสลามด้วยกับการที่เราได้เป็นประชาชาติที่ดีงามของอิสลามด้วยเรากับการที่เราได้เป็น ประชาชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลือกเรามาเพราะฉะนั้นเส้นทางแห่งการรอดพ้นไปสู่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราคือเส้นทางที่ เราเดินตาม บทบัญญัติที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาในการปรับปรุงตัวเราเองแล้วก็ในการที่เราพยายามให้สังคมได้พบกับความดีงามนะเหมือนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกให้เราได้ออกจากการขาดทุนในซูเราะห์วันอัศร ที่พระองค์ได้บอกว่าอินนัลอินซานะลาฟีคุสขอสาบานด้วยกับกาลเวลาเลยว่ามนุษย์นั้นอยู่บนความขาดทุน อิลลายกเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยกเว้นคนที่มีคุณลักษณะอยู่4ประการด้วยกันอิลลัลลดีนะอามานูคนที่มีอีมานวะอามิลุสศอลิฮาตประการที่2ก็คือมีการปฏิบัติอามัลที่ดีงามเพราะนั้นอิสลามเราส่งเสริมการปฏิบัติอามัลที่ดีงามวะตะวาซอบิลฮักแล้วก็มีการตักเตือนกันในเรื่องของสัจธรรมความถูกต้องที่ดีงามวะตะวาซอบิสซับรแล้วก็มีการตักเตือนกันในเรื่องของการให้มีความอดทน นะครับนี่คือสิ่งที่ เป็นความสวยงามที่อิสลามได้วางมาให้กับเรานะและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับกับการพูดคุยกันในเรื่องของความโดดเด่นของประชาชาตินี้ซึ่งเป็นทั้งประชาชาติแห่งการดะวะห์และประชาชาติแห่งการตอบรับในการดะวะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ชุโกร ดานีสมัน
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์